ทุกคนวันนี้เรามาซ้ำแก๊ส รอบที่4กันนะเพื่อนๆ เรายอดไปแล้ว3ครั้ง เรายอดห่างกันครั้งแรกเรายอดครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยเรายอดติดกับครั้งที่1นะแล้วหลังจากนั้นนะเราเว้น4วันมายอดครั้งที่3แล้วนี่ก็เราเว้นมาได้อาทิตย์หนึ่งก็จะมายอดครั้งที่4 ในยอดจะมีน้ำอยู่นะเวลาเรายอดลงไปจะเห็นนะสังเกตว่าฟันเขาขึ้นนะเพื่อนๆ ทีนี้ในการ เพื่อนๆหลายคนก็ บอกเหมือนกันเนาะว่าทำไมไม่บูมน้ำยาบูมน้ำยาออกหมดแต่ด้วยต้นสับปะรดเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ นะเวลาเราบูมน้ำยาลงไปเนี่ย จริงอยู่ว่า ตัว น้ำยาจะทำให้สับปะรดสามารถออกลูกได้เร็วออกลูกได้ตามที่เราต้องการก็จริงแต่ว่า มันก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่า ถ้าสับปะรดต้นเล็กๆเรายอดน้ำยาลงไปก็จะทำให้ น้ำยาไปรัดต้นนะมันก็มีผลเสียเหมือนกันนะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ย เราจึงเลือกที่จะใช้หยอดแก๊สจะมากกว่าทีนี้ในการหยอดแก๊สเนี่ยแต่ละคนนะเขาก็จะหยิบไม่เท่ากันหรอกถูกไหมแต่ด้วยความที่ว่า ในแต่ละหนเนี่ยเราก็สลับแถวกันไป ในตัวต้น สับปะรดนี่ก็อาจจะได้ปริมาณแก๊สที่เท่าๆกันนะถ่านหินเนี่ยได้เท่าๆกัน เพราะว่าบางคนก็หยิบมากมือบางคนก็หยิบน้อยมือก็แล้วแต่ วันนี้เราก็นี่ตัวนี้คือตัวแก๊สนี่แบบนี้เพื่อนๆดู ปริมาณเท่านี้นะนี่แต่เดี๋ยวไปดูอีกคนเดี๋ยวไปดูหลานนะให้ดูว่าแต่ละคนนะหยิบไม่เท่ากัน <laughs> ดังนั้นพอหยิบไม่เท่ากันปั๊บเนี่ย อาจารย์นี้อายุใกล้ๆเคียงกันนะเดี๋ยวไปดูที่หลานดูอีกคนหนึ่ง ดูที่ว่าหยิบแก๊สเนี่ยจะเท่ากันหรือเปล่า ด้วยความที่ว่าเรายอดสลับแถวกันใช่ไหมในแต่ละครั้งมันก็เลยทำให้ต้นสับปะรดเนี่ย ได้แก๊สในปริมาณที่ไม่ต่างกันนะแต่ว่าไอ้ตอนยิบเนี่ยยิบต่างกันชัดๆเห็นๆแต่ว่าพอเรามายอดมาซ้ำเนี่ยนะก็อยู่คนละร่องคนละแถวสลับกันไปก็ทำให้
ลายใส่ขึ้นน้อยหน่อยด้วย เดี๋ยวหนูมันเนี่ยให้หนูมันดูทำคลิปเนาะ
ตัวต้นสับปะรดเนี่ยก็จะได้ปริมาณแก๊สเนี่ย ตามที่
นี่คนที่หนึ่ง
ตามเพียงพอนะพูดง่ายๆดูเวลายอดลงไปขาวยันไส้แบบนี้เลยนะเพื่อนๆอันนี้แก๊สกี่คนเดี๋ยวจะลงจำนวนวันให้ดู
รอบสี่ อ่ะหยิบใส่ดิที่มันน้อย
เรายอดแรกเมื่อเรายอดรอบแรกเมื่อวันที่
หยิบใส่ดิ แต่ละคนที่มันน้อย
25 พฤษภาคมนะแล้วก็รอบที่2วันที่ 26 พฤษภาคม
แต่ละคน
รอบที่3เนี่ยมาวันที่ 30 พฤษภาคมนะ
แล้วแต่ต้น แล้วแต่ต้นต้นใหญ่ก็หยิบเยอะ
ส่วนวันนี้รอบที่ 4ก็คือวันที่
ต้นเล็กก็หยิบน้อย
6 มิถุนายนนะเพื่อนๆจำนวนวันที่ห่างกันเดี๋ยวจะลงไว้ให้เพื่อนๆดู
ตามสภาพต้น
และหลังจากนี้เนี่ยเราก็ได้แต่รอนะเพื่อนๆมารอลุ้นกันไปว่า สับปะรดเนี่ยเขาจะออกลูกหมดหรือเปล่านะจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเขาออกไม่หมดเนี่ยเราก็ต้องยอดซ้ำ นะไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่
โอ้
เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยลุ้นเป็นกำลังใจไปให้เราด้วยนะว่าหยอดแก๊สรอบนี้จะออกหมดหรือเปล่าหรือว่าถ้าออกไม่หมดเนี่ยเราจะต้องซ้ำ ในช่วงไหนนะแล้วสำหรับมือใหม่ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะลองดูว่า วิธีการทำเป็นยังไงแล้วถ้าเพื่อนๆทำเนี่ย อาจจะได้ดีกว่าเราก็ได้เนาะเพราะว่าบางที เขาเรียกว่าทำหลายอย่างจัดหลายวิธีการจัดนะจนเบลอๆไปหมดแล้วนะแต่ก็ จะพยายามใช้วิธีที่ง่ายๆนะเพื่อนๆการหยอดแก๊สอย่างเดียวก็คือง่ายสุด ตัวแก๊สตัวน้ำยาเขาจะไม่รัดต้น พอรัดต้นนี่ก็ทำให้ที่สับปะรดไม่ออกมั่งสับปะรดแกงมั่งลูกไม่โตอะไรประมาณนี้ที่เขาเรียกว่ารัดต้นนะเพื่อนๆอันนี้ก็นำมาฝากทุกคน เดี๋ยวจะลงวันไว้ให้นะว่าหยอดแก๊สวันไหนบ้างวันที่เท่าไหร่จะได้เอาไว้ลุ้นไปพร้อมๆกัน ตัวแก๊สเนี่ยเราก็จะซื้อยกหลังนะเพื่อนๆเพราะว่าหลังนึงก็จะมี25กิโลถ้าซื้อยกหลังเนี่ยก็จะได้ราคาถูกกว่า ฮะ แต่ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละร้านค้าก็ราคาไม่เท่ากันนะเพื่อนๆเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ การขนส่งขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยนะของวันนี้ก็ บอกได้ว่าแต่ว่าราคามันอาจจะต่างกันไม่เยอะแต่ราคามันต้องต่างกันแน่นอนนะเดี๋ยวเพื่อนๆว่าเอ๊ะทำไมเราซื้อถูกเราบางทีเราซื้อแพงอะไรอย่างนี้นะก็ขึ้นอยู่กับขนส่งของแต่ละอย่างด้วย ใครที่ยังไม่เคยเห็น ตัวแก๊สสำหรับหยอดสับปะรดนะก็ได้เห็นกันแล้วนะในคลิปนี้ ใครสงสัยอะไรอยากจะได้ข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะเดี๋ยวเราว่างเราเข้ามาดูเราก็จะตอบไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า ตอนนี้เราก็พยายามลงคลิปที่หลากหลายนะทำอะไรก็พยายามลงไปในทุกๆวันอันนี้ดูจำนวนแก๊ส นี่ ก็ประมาณเท่าๆนี้นะเพื่อนๆแก๊สที่แค่หยอด ลองดูสิ <laughs> ของร้านนิดเดียว ประมาณนี้เห็นไหมแต่ละคนก็จะหยิบไม่เท่ากันดังนั้นแต่ว่าพอเราสลับลงไปในแต่ละครั้งเนี่ยก็ถือว่าหน่อสับปะรดเนี่ยเขาก็จะได้ปริมาณแก๊สที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนไปนี่ลักษณะแก๊สนะผงถ่านหินที่เราว่าใช้สำหรับหยอดสับปะรดนะเพื่อนๆวันนี้แดดก็ยัง ร้อนๆอยู่นะหยอดตั้งแต่ตอน5 โมงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนถ้วยยาง
ไหนหยิบใส่มือดิ ได้กินน้อย
ก็เลยวันนี้มาหยอดกันแต่วันนิดนึง
หาจิ๋วทำคลิป
แดดยังจ้าอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่าในยอดมีน้ำ
ไหนลองหยิบดิแต่ละคน
ดีว่าโชคดีว่าในยอดมีน้ำนะเพื่อนๆไม่งั้น
โอ้ยน้อยเกิน
ก็ไม่รู้ว่า
หยิบโชว์หน่อยดิ
จะยังไง แต่ปกติในช่วงที่ว่าเราจะหยอดแล้วถ้าเกิดในยอดเขาไม่มีน้ำเราก็จะพ่นน้ำก่อน พ่นน้ำก่อนแล้วก็หยอดแก๊สตามนะประมาณนี้นะก็ต้องใช้ หลากหลายวิธีการที่จะช่วยให้สับปะรดเขาออกลูกนะเพื่อนๆ ถ้าไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำแต่เรายังดื้อไปหยอดไม่ได้เราต้องพ่นน้ำก่อนให้ยอดเขามีน้ำก่อนเวลาเราหยอดแก๊สลงไปเนี่ยเขาจะได้ซ่านะเขาจะได้แบบว่ามีปฏิกิริยากับหน่อสับปะรดนะมันเป็นการเร่งให้เขาออกลูกมา
ปลานิลเนี่ยโตเร็วดิ
เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆมีอะไรก็
เอาปลาดุกมาป้อยปลาดุกก็จะ กินมันแหละ
คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวจะเข้ามาตอบ
ปลานี่มันตัวผู้มั้งปลาเลี้ยงปลาปล่อยเนี่ย
ไม่ใช่ตัวผู้มันทำมันมาแล้วป้า
นั่นแหละทำมันนี่มันไม่มีลูก
แต่ว่ามันมีไข่นะ
ฮะ
มันมีไข่นะ
แต่มันไม่มีลูก
ไม่มีลูก
ก็ไม่มีก็คือว่ามันมีตัวผู้ลมว่า
ไม่รู้แต่ก็
เออใช่ ไม่มีตัวผู้
ไข่มีทุกตัวอะไรแต่ไม่มีตัวผู้ลมน้ำเชื้อ มันต้อง แบบไก่ แบบอื่นเนี่ยไข่ก่อนแล้วก็น้ำเชื้อตัวผู้มัน โลดอ่ะ
ตัวผู้มาฉีด
โอ้นี่ไปแล้วอื่น พกอะไรพก พอแล้ว